ครับผมชื่อออสเตอร์นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำขยะที่เป็นอยู่หลังผมนี่นะครับ นี่คือขยะที่ผมนั้น ทำ กับป้าผมนะครับ ที่มีท่อกับเหล็กสองอันแล้วก็ถุงนะครับ ซึ่ง ทำนี้ไม่ง่ายๆเท่าไหร่นะครับแค่คุณต้องใช้มีสว่านเจาะตรงนี้ แค่นั้นนะครับมาดูกัน ผมใส่ขยะแล้วนะครับ ผมใส่ขยะแล้ว ลองดูนะครับดึงเห็นไหมครับดึงได้ อ๋อ มันจะเหลือแต่โครงนะครับแล้วเราก็เอาขยะนี้ไปทิ้ง คุณเห็นไหมนะครับ สองอันนี้นะครับแล้วเราก็เอาที่ใส่ลงไปนะครับ นะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นลวดอย่างนี้นะใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปใส่ลงไป เนี่ยนี่เราใส่เต็มเรียนนะครับคุณว่าใส่เต็มยังถ้ายังไม่ใส่เต็ม นี่ครับดึงมานี่หน่อย ดึงมานี่หน่อยนะครับเห็นไหมครับมันจะมีตรงนี้อยู่ เราต้องอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ได้ถูกนะครับได้แล้วครับตอนนี้ ผมขอแนะนำ ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นฝาแต่ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมแนะนำไว้ก่อนนะครับห้ามใช้กระดาษห้ามใช้กล่องในการทำนี้นะครับ ถ้าคุณใช้กล่องหรือใช้กระดาษ มันจะทำให้เกิด การทำให้ฝานั้นใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นกล่องตากฝนถ้าไปตากแดดนะครับมันก็จะยิ่งขาดกระดาษตากฝนมันก็จะฉีกในวันเดียวกัน โอเค ตรงนี้ เป็น ถ้าเรามีตรงนี้เป็นถ้าจะเป็นที่ใส่ อันนั้นนะครับ นะครับ ที่ใส่ฝานะครับพอเราเปิดนะครับ พอเราเปิดเราจะเปิดตรงนี้ ออกมา มันก็จะไปอยู่หลังนี้นะครับปิดแล้วก็ดึงปึ๊บ พอเรา พอเราอยากใส่พอเราอยากเอาขยะนี้ออกเราก็เปิดนะครับเปิดแล้วก็ ดึงอย่างนี้ออกมาที่ผมทำเมื่อตะกี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ให้ตากล้องดูเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คุณอย่าดึงเด็ดขาดนะครับหมายถึงว่าอย่างนี้นะครับ พอจะเอาออกนะครับคุณดึงอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เป็นแบบนี้นะครับฉีกแล้วว่าถ้าให้ยิ่งความยิ่งคุณทำ มันก็จะ
อ้าวพอแล้วพอแล้วนานเร็วเร็ว
มันก็จะยิ่งฉีก
เอาเตรียมตัวปิดท้ายรายการ
มันก็ ยิ่ง ขาดไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีข้อแนะนำแค่นี้นะครับ แต่ใครชอบมากๆใครชอบมากๆผม
เอาวนอยู่นั่นแหละวนอยู่นั่นแหละ
ผมก็ ชอบกดไลค์แต่ไม่ชอบ อย่าลืมกด subscribe กันนะครับสวัสดีครับ